หมูน้อยบ้านแพง Channel สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาผัดปลานิลนะคะ ปลานิลผัดพริกแกง ใส่ใบกะเพราพร้อมค่ะมื้อนี้ ส่วนผสมก็มีปลานี่เนาะค่ะ ปลาแล้วก็พริกแกง แล้วก็พริกสด กระชายมาเพิ่มในจักหน่อยค่ะ ข่าตะไคร้ กะเพรา แล้วก็มีใบเตยพร้อมด้วยค่ะ ใบเตยนี่ขาดบ่ได้ให้ความหอม แล้วก็มะเขือค่ะ ส่วนผสมก็สิมี อันนี้น้ำตาลค่ะ ผงชูรส อันนี้ก็สิเป็นซอสเนาะค่ะเนาะ ซอสหอยนางรม แล้วก็ซอส ซอสอิหยังก็เขาฮ้องค่ะเนี่ยนี่ ซอสปรุงรสเนาะค่ะ แต่ถ้าเราอยากใส่อันอื่นเพิ่มก็ได้คือกันเด้อค่ะ แต่มื้อนี้เห็นบักเขือก็เลยเอาบักเขือมาใส่ค่ะมื้อนี้ ต่อไปก็สิเตรียมอุปกรณ์ก่อนเด้อค่ะ เตรียม เตรียมผัก เตรียมมะเขือเนาะค่ะ เอาปลามาล้างเกลือก่อนเนาะค่ะ เพื่อไม่ให้มันคาวค่ะ อันนี้เราก็เตรียมเครื่องตำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีพริกพริกแกงเนาะค่ะ แล้วก็กระชาย ใส่กระชายลงจะได้หอม ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะ กระชายพริกแกง แล้วก็เอาใส่ครกเลย ใส่เกลือจักหน่อยเนาะค่ะ ตั้งกระทะก่อน เอาใส่น้ำมัน ใส่บะเขือใส่ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราคนปลาดูมันสิอันนั้น มันสิเปื่อย เอามะเขือใส่ก่อนจ้า ผงชูรส มีน้ำตาลค่ะ ใส่ซอสลงไป ใส่เกลือสักหน่อยนะคะ เอาน้ำใส่จักหน่อยนะคะ แล้วเราก็เอาปลาลงเลยค่ะ น้ำมันมีน้ำอยู่ในถ้วย นี่ปลาสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เอากะเพราลงเลยจ้า ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวปลาจะเละ อันนี้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ